สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการชั่วโมงทำกินนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 7 มกราคม 2556 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสิริมาทรงกลิ่นค่ะ
ค่ะและดิฉันลุงทิพย์โชติภาลัยค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่เห็นนะคะเมื่อช่วงเข้ารายการเวลานี้ค่ะเรามีสมาชิกจากชมรมปฏิรูปสิทธิลูกหนี้ค่ะคุณสิริมาคุณผู้ชมว่ามาเยี่ยมรายการเรานะคะรวมทั้งจะมาบอกเล่าค่ะว่าทำยังไงพวกเขาจึงปลดหนี้ได้นะคะวันนี้เราจะไปคุยกับพวกเขากันเลยค่ะเรียนเชิญนะคะท่านแรกนะคะนมัสการค่ะพระอาจารย์หลวงพ่อคำนวณฐิตญาโณนะคะที่ปรึกษาของชมรมปฏิรูปสิทธิลูกหนี้จากจังหวัดมุกดาหารนะคะอีกท่านหนึ่งค่ะคุณอนงสมรคำดีนะคะข้าราชการครูจากจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นหนี้แต่ว่าเวลานี้ก็ปลดหนี้ไปได้แล้วนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
ค่ะ นมัสการค่ะ
ค่ะเรียนถามพระคุณเจ้านะคะว่าการที่ เมื่อก่อนที่เราออกรายการอยู่นะคะแล้วก็มีคนดูคนชมแล้วก็มีคนที่เป็นหนี้กันมากมายเลยเนี่ยคนที่เป็นหนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกนั้นมันเกิดจากอะไรบ้างคะนอกจากจำนวนเงินอย่างเดียวอะค่ะ
ปัญหาคนเป็นลูกหนี้ ที่เป็นหนี้ หนึ่งจะทำให้ครอบครัวแตกแยก
ค่ะ
สองก็คือปัญหาลูก ซึ่งเมื่อเครียดกับปัญหาเรื่องหนี้ไม่มีเงินที่จะไปใช้หนี้ จะต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆทำให้เกิดปัญหาสังคม
ค่ะ อืม
บางคนก็อาจจะผูกคอตายบ้าง บางคนก็ผิดหวังบ้างบางคนก็ ไปพึ่งวัดบ้างแต่วัดส่วนมากแล้วก็จะบอกว่า เอาธรรมะข่มใจนโยมปล่อยวางซะ แต่จริงๆแล้วนี่ไม่เคยปล่อยจากระเบียบและระบบของมัน ถึงจะปล่อยวางก็ตาม
ค่ะ
แต่ระบบของหนี้เนี่ยจะไม่ปล่อยวางตามที่หลวงพ่อท่านสอน
อืม
พระอาจารย์ก็เลยว่าเห็นบูรณาการของพรบคณะสงฆ์ บอกว่า มีการให้การศึกษากับเด็กนักเรียนบ้าง
ค่ะ
ในโรงเรียนบ้างมีโรงเรียนในวัดบ้างแต่ทำไมไม่มีโรงเรียนเรื่องสถาบันการเงินกับประชาชนที่กำลังเป็นลูกหนี้อยู่
ค่ะ
ซึ่งพระอาจารย์ก็เลยใช้แนวความคิดนี้ แล้วประกอบกับ พระวินัยของพระสงฆ์บอกว่าต้องกำจัดทุกข์ให้กับฆราวาส แต่ส่วนมากในปัจจุบันนี้เนี่ยคือกำจัดว่าจะต้องได้พระนิพพานอย่างเดียวซึ่งเรายังมองไม่เห็นเลยพระนิพพานอยู่ที่ไหนกันที่แท้จริง
อืม
ค่ะ
ทีนี้เลยพระอาจารย์เลยใช้แนวความคิดว่า แก้ปัญหาคือพ้นทุกข์ในการประกอบอาชีพนี้จะเป็นส่วนที่มันเห็นเป็นรูปธรรมมากกว่า
ค่ะ
พระอาจารย์คะทีนี้วิธีการแก้ไขปัญหามันยากง่ายมากน้อยแค่ไหนอะคะเพราะว่าแต่ละคนจะมีหนี้สินไม่เท่ากันแล้วก็จุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาไม่เหมือนกันด้วยแบบนี้ค่ะ
การแก้ปัญหานี้จริงๆแล้ว รัฐบาลเขาก็มีโครงการแล้วมีพรบต่างๆ
ค่ะ
แต่ว่าพรบนั้นประชาชนเข้าไม่ถึง
ค่ะ
ซึ่งประชาสัมพันธ์มีน้อย โดยความที่ประชาชนเขาไม่ได้สนใจกับสื่อเท่าไหร่มาก
ค่ะ
ยิ่งแล้วถ้าเป็นสื่อเรื่องการเมืองต่างๆชาวบ้านเขาไม่สนใจเลย ที่พระอาจารย์อยู่ในพื้นที่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ไม่ค่อยสนใจเพราะเขาบอกว่าเขาเบื่อ แต่ทีนี้มันก็เลยให้เบื่อรายการต่างๆไปด้วย
ค่ะ
อืมค่ะ
ส่วนมากก็เลยไปเอารายการบันเทิงซะมากกว่า
อืมค่ะ
ทีนี้
อ๋อค่ะเดี๋ยวยังไง
พระ อาจารย์ก็เลยใช้
เดี๋ยวยังไงค่ะ
พรบกองทุนฟื้นฟูสำหรับเกษตรกร
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ระเบียบ ตรงเนี้ย ระเบียบของ การแก้ปัญหานี่กับสำนักนายกซึ่งเป็นระเบียบสำนักนายกซึ่งจะมีคนรู้น้อยมาก
อืม
อืม
แล้วผู้ปฏิบัติงานจริงๆก็ไม่ค่อยเข้าใจ
ค่ะ
เราต้องก็ไปอ่านแล้วทำความเข้าใจค่อนข้างมาก
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะพระอาจารย์นิดนึงนะคะเรื่องของเวลานี้คนที่เป็นหนี้กลายมาเป็นปัญหาของสังคมนะคะแล้วส่วนใหญ่เวลานี้ถ้าใครเป็นหนี้ก็ไม่รู้จะหันไปพึ่งใครดีก็เกิดมีความทุกข์มากมายเรามีตัวอย่างค่ะของคนที่เป็นหนี้นะคะปัจจุบันก็ยังเป็นหนี้อยู่ค่ะเวลานี้เป็นข้าราชการนะคะเป็นครูค่ะคุณอนงสมรคำดีนะคะคุณครูแล้วกันค่ะเงินเดือน 40,000 นะคะเป็นหนี้8 ล้านคนลุกเลย <laughs> คือเคยเข้าโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตครูกับออมสินแล้วแต่ว่ายังเป็นหนี้จำนวนมากมายเรียนถามคุณครูนะคะว่าหนี้เนี่ยมันงอกมาได้ยังไงอะคะ
งอกตั้งแต่ภาระของครอบครัวนะคะ เราเริ่มรับข้าราชการบรรจุใหม่ตั้งแต่ เป็นครูหนึ่งระดับหนึ่ง
อืม
ก็รับเงินเดือนก็ 1,535 บาท แล้วทีนี้ก็ เราก็ดูแล ครอบครัวทั้งสองครอบครัว คือครอบครัวตัวเองและครอบครัวพ่อแม่ด้วยนะคะ
อืม
อืม
มันก็เลยเป็นหนี้พอกพูนขึ้นมาจาก ต้นเป็นดอกจากดอกเป็นต้นประมาณนี้นะคะ
แต่ว่าทำไมไปกู้ยังไงคะถึงมันเยอะขนาดนี้
อืม
40,000 เป็น8 ล้านนี่มันจำนวนมหาศาลเลยมันยิ่งกว่า100 เท่าแล้วเนี่ย
ขออนุญาตเล่าหน่อยนึงนะคะ
เอาสักครู่เลยค่ะเอาเลยค่ะ
จากการที่เราเป็นหนี้เริ่มต้นจากการเป็นหนี้น้อยมาเป็นหนี้มากนะคะ ก็คือภาระครอบครัวเราน่ะ คือเรา แต่งงาน ก็มีลูก3 คนแล้วสามีก็ไม่เอาถ่านพูดจริงๆแล้วไม่เอาไหนไม่ช่วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราเป็นทั้งหัวหน้าครอบครัวแล้วก็เป็น
อืม
ทั้งสองอย่าง แล้วทีนี้ฐานะของทางบ้านก็ยากจน
อืม ค่ะ
แล้วก็ เมื่อเรา ส่งน้องเรียนคนหนึ่ง จบแล้ว ก็มาแต่งงานหลังจากแต่งงานก็คิดว่าชีวิตจะดีขึ้น
อืม
ก็กลับซ้ำ เพิ่มเติมขึ้นมาแล้ว อาชีพเสริมเราก็ไม่มีนะคะ
อืม
เพราะว่าครูบ้านนอกอาชีพเสริมไม่มีทีนี้คำว่าอาชีพเสริมแล้วคือเคย ประกอบอาชีพเกี่ยวกับ ค้าขายของชำนะคะ
อืม
ก็ลงทุนประมาณ500,000หลังจากนั้นก็ให้สามีที่ไม่ได้รับราชการเหมือนเรา
ค่ะ
ก็ดูแลแทน
อืม
ก็ทุนหายกำไรหด
ค่ะ
ก็
อืม
กู้จากธนาคารมาก็กู้ชาวบ้านมาด้วย ก็เผื่อว่าจะลงทุนมีอาชีพเสริมอีกแรงหนึ่งนะคะ
ค่ะคุณครูคะแต่ว่าปัญหาทั้งหมดของคุณครูพอสรุปได้ย่อๆก็คือมีภาระครอบครัวแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็มีหนี้สินตามมาจากการลงทุนนะคะ
ค่ะ
เป็นหนี้นอกระบบกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
เป็นหนี้นอกระบบทั้งหมดก็ ประมาณ คิดว่าประมาณ3 ล้านกว่านะคะ
ค่ะคุณครูแก้ไขปัญหายังไงคะเริ่มต้นนับหนึ่งในการปลดหนี้ยังไงคะ
ปลดหนี้ก็บางเจ้าเขาเข้าใจเราเขาก็ไม่เร่งรัดนะคะ
ค่ะ
อืม
เจ้าหนี้บางเจ้าเข้าใจดีเขาไม่เร่งรัดบอกว่า
ค่ะ
ให้ครูกู้ได้ก่อนก็จะมาคืนเขาก็ไม่จี้เรา
อืม
อืม
บางเจ้าก็ตามถึงโรงเรียนเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็พยายามจะ
หลัก
มาหาเราให้เราใช้หนี้แต่ส่วนมากจะเป็นดอกเบี้ยมากกว่านะคะ
อืม ค่ะหนี้สินรุงรังขนาดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วหรือยังแล้วเวลาที่เราคิดถึงหนี้เนี่ยเราพยายามแก้ไขมันยังไงคะเพราะว่าเหมือนกับเป็นหัวหน้าครอบครัวไปแล้วอะ
อืม
พยายามแก้ไขโดยวิธีอาชีพเสริมก็คือ ทำขนมขายตอนเช้าก็ส่งแม่ค้าตลาดสดตอนตี
อืม
3นะคะ
อืม
อืม
แต่ก็พอหมุนเวียนใช้ภายในครอบครัวได้ แต่ว่าจะปลดหนี้ไม่ได้
ค่ะ
อืม
เพราะว่าลูกเราก็โตขึ้นทุกวันใช้เงินด้วยค่ะ
ต้องใช้เงินด้วยใช่ไหมคะลูกกี่คนนะคะ
มีลูก3 คนค่ะ
สามคนด้วยโอ้โหอืม
ค่ะ
คุณครูบริหารจัดการเงินรายได้ยังไงอะคะกับหนี้ที่จะต้องจ่ายไปในแต่ละเจ้าแต่ละวันเนี้ยค่ะ
แต่ละเจ้านั่นก็ถ้ากู้สหกรณ์ได้ก็ปลดไปทีละเจ้าละเจ้า แต่เจ้าหนึ่งก็
ค่ะ
อาจจะให้ไปสักสมมุติ10,000ก็ให้ไปสัก2,000แบ่งไปให้มันเท่าๆกัน
ค่ะ
แต่ว่าบางเจ้าเขาเข้าใจเขาก็ไม่มาเรียกเรา เราพยายามไปเคลียร์กับเจ้าหนี้ไว้ค่ะ
อืม
อืมก็คือหันหน้าเข้าหาเจ้าหนี้แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
พูดคุยกันว่ากรณีปัญหาของเราเป็นยังไงแล้วก็จะแก้ไขยังไงได้บ้างอย่างนี้
พูดคุยกัน
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรียนถามพระคุณเจ้าบ้างนะคะพระอาจารย์ค่ะเมื่อสักครู่พระอาจารย์พูดค้างไว้เรื่องของกองทุนฟื้นฟูนะคะคือเวลานี้เนี่ยคนที่เข้ามาปรึกษาทุกอะไรมากที่สุดหนี้แบบไหนที่เยอะที่สุดคะ
หนี้ที่เยอะที่สุดก็คือหนี้เกษตรกร
อืม
อืม
เกษตรกรจะเยอะมาก
ค่ะ
แต่เกษตรกร10 ราย หรือ50 ราย จะเท่ากับหนี้ครู
ค่ะ
หนึ่งราย ซึ่งยอดหนี้ครูในสูง
อืม
ครูที่ไป ขอความช่วยเหลือจากทางวัดประมาณเกือบ 20%
ค่ะ
นอกนั้นก็เป็นเกษตรกรส่วนใหญ่
อืม ค่ะครูที่ปกติเนี่ยจะให้คำปรึกษานักเรียนคนอื่นๆแต่ว่าต้องมาปรึกษาพระอาจารย์อีกทีหนึ่งแล้วเขาทุกข์อะไรกันมากๆนะคะคือว่าทางออกบางทีของครูเนี่ยมันก็มีต้องไปกู้ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมอยู่ดีๆต้องมาหันหน้าพึ่งวัดนั่นแสดงว่ามันลุกลามไปถึงจิตใจละมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่มันลุกลามถึงจิตใจ
ค่ะ อืม
เพราะบางคนเนี่ย มีหนี้แล้วสิ่งที่ตามมาจากการที่ครูมีหนี้เนี่ยก็เวลาไปสอนนักเรียนเนี่ย
ค่ะ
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 นักเรียนจะไม่ได้ผลเท่าไหร่
ค่ะ
ทำให้นักเรียนเนี่ยมีปัญหาในการเรียนการสอน ซึ่งลูกๆหลานๆที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยพระอาจารย์จะเอามาย้ำอีกทีหนึ่งมาสอนที่โรงเรียนเพราะว่าครูสอนไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
อืม
แค่ถามก็ด่า
อืม
แค่ถามก็ดุ
ก็ครูเครียด
ค่ะ
แค่เพราะครูเครียด
ใช่ไหมอ่ะ
อืม
เออ
กับปัญหาที่มีอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็มาบอกเด็กๆมันพูดซื่อๆ
อืม
มันไม่มีรับลมคมในอะไร
ค่ะ
อืม
ทีนี้พระอาจารย์ก็จะเอา นักบวช
ค่ะ
พระที่มีอยู่มาสอนหลักวิชา
อืม
อืม
ที่แบบนี้ต้องสอนแบบนี้แบบนี้เขาชั่วโมงหนึ่งเขาเข้าใจแล้วก็ไปสอบได้
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์คะแต่ว่าดูเหมือนว่าครูเนี่ยก็จะมีสถาบันการเงินที่สามารถไปพึ่งพาได้รวมไปถึงเกษตรกรก็มีสถาบันการเงินของรัฐที่พึ่งพาได้เช่นเดียวกันแต่เอ๊ะสถาบันที่เป็นของรัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาหรือว่าหนี้สินที่มันเกิดขึ้นมาได้เลยเหรอคะ
อืม
ก็เท่าที่พระอาจารย์ไปติดต่อพระอาจารย์จะพูดความจริงที่ไปติดต่อนะเช่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เกษตรอำเภอเราไปเราก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง
อืม ค่ะ
อืม
ทำไม่ได้เขาไม่มีเงินอย่างเงี้ย
อืม
เขาบอกเขาทำไม่ได้
เขาบอกว่าทำไม่ได้
อืม
บางอำเภอเนี่ยเขาก็บอกว่า ไม่เข้าหลักเกณฑ์
ค่ะ
เขาตีความผิดไป
อืม
อืม
ทีนี้จริงๆแล้วระเบียบการช่วยเหลือของทางรัฐเนี่ยมีเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผู้ปฏิบัติก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่
อืม
หรืออาจจะเป็นความจงใจอย่างนี้
ค่ะ
ที่พระอาจารย์ไปที่ชนอย่างกรณี นายวาดใจตรงเนี่ยพระอาจารย์ไปพระอาจารย์ขอความช่วยเหลือจาก
ค่ะ
สำนักนายก
ค่ะ
คือส่งหนังสือสำนักนายกกับเศรษฐกิจการคลัง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปย้ำในระเบียบอีกทีหนึ่งว่าคุณตีความผิดไปไหม
อืม
ซึ่งเอาความรู้สึกตีความไปไหมซึ่งระเบียบมันจะมีอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ค่อนข้าง
ค่ะ เดี๋ยว <clears throat> ค่ะเดี๋ยวยังไงเราจะขออนุญาตคุยกับ
ยากมาก
ผู้สมาชิกนะคะของชมรมปฏิรูปสิทธิลูกหนี้ค่ะที่มาอยู่กับเราในสตูดิโอด้วยนะคะต้องสวัสดีทุกท่านแล้วก็ต้อนรับเข้าสู่ไทย PBS ครั้งหนึ่งมากันหลายรอบแต่คราวนี้เนี่ยต้นปีนะคะก็มาสวัสดีปีใหม่แต่ว่าเรื่องของขวัญที่หลายคนนี่อยากได้นะคะน่าจะเป็นเรื่องของการปลดหนี้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีใครมาช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่ไหมหรือว่าเราอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยเขาเกิดมีอะไรเป็นรูปธรรมบ้างไหมคะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะมีตัวแทนเชิญเลยค่ะ
เป็นตัวแทนหรือไม่เป็นตัวแทนนะคะ แต่ว่ามาในนามของครูเหมือนกันค่ะเป็นครูบำนาญค่ะ
ค่ะ
ก็เจอประสบปัญหาหนี้สินแบบอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ได้ทราบข่าวจากที่ดูทีวี
อืม
รายการช่องทางทำกินนี้ ก็เลยได้ติดต่อประสานงานกับผู้ที่
ค่ะ
ดูแลกองชมรม
ค่ะ
ปฏิรูปสิทธิลุงหนี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยทราบรายละเอียดแล้วก็
อืม
ก็พยายามหาทางช่วยเหลือ นะคะสิ่งที่อยากจะ สิ่งที่พบเจอคือ เมื่อ early retire ออกมาแล้วนะคะ ไม่ มันแก้ปัญหาหนี้สินไม่ได้เบ็ดเสร็จอะค่ะ
ค่ะ
ธนาคารก็ให้กู้เงินนะคะแต่เงินเดือนเราน้อย
อืม เงินเป็นหนี้เท่าไหร่อะคะแล้วเงินเดือนตอนนั้นเท่าไหร่แล้วออกมาแล้วได้อะไรแต่ละเดือนแต่ละเดือนบ้างไหมอะ
ก็ ตอนที่ออกมาได้เงิน1,200,000 บาท
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
แต่มีหนี้อยู่ประมาณ2 ล้าน
ค่ะ
อ้าว
แล้วก็มีบ้านต้องผ่อนอีกหลังหนึ่ง
ค่ะ
อืม
อืม
พอเงินเดือนเราเหลือ แค่หมื่น
ค่ะ
นิดนิดหมื่นนิดหน่อยนะคะก็ไปกู้ก็ได้ไม่พอที่จะ เคลียร์หนี้ทั้งหมด
ค่ะ
มันก็ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆอะค่ะ
อืมค่ะแล้วเวลานี้เนี่ยชมรมปฏิรูปสิทธิลูกหนี้ไปช่วยแล้วหลุดพ้นหนี้หรือว่ายังเป็นหนี้จำนวนหนึ่งมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เป็นลักษณะไปเจรจากับเจ้าหนี้
อืม
ให้ว่าให้ผ่อนผันหรือ ขอหยุด
ค่ะ
หนี้ไว้ก่อนเพื่อที่เราจะได้แก้ปัญหาต่อไปค่ะ
อืม
อืมอันนี้คือหนี้นอกระบบ
ขั้น ต้นนะคะ
หนี้นอกระบบหมดเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะนี่มีหนี้ของธนาคารออมสินก็มีของที่เรียกว่ากู้ชวคค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือที่สิ่งที่อยากจะขอ หรือให้ขอความอนุเคราะห์ให้ธนาคารหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะคือขอให้ลดดอกเบี้ย
อืม
เพราะว่าเงินเดือนทั้งหมดเงินบำนาญทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นดอกเบี้ย
ค่ะ ค่ะ
เงินต้น
ค่ะ
ส่งเดือนละแค่ประมาณ300 ถึง 500 บาทนะคะ
ที่เหลือ
อืม
ดอกเบี้ยที่เหลือ
เป็นดอกเบี้ยหมดเลย
6,000 ถึง 7,000 บาท
มีข้อแนะนำสำหรับคนที่เป็นหนี้อยู่ตอนนี้บ้างไหมคะ
ค่ะ
ของเป็นของครูใช่ไหมคะของครูเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ของตัวเองเลยอะค่ะบทเรียนที่เรียนรู้ในเรื่อง
นะคะ
พี่จะแนะนำอะไรดีคะ
นี้ค่ะ ค่ะ
หนึ่งต้องลดรายจ่ายอะฮะ
ค่ะ
อืม
ต้องลดรายจ่ายแล้วก็ต้องไปหารายได้เสริม
อืม
อืม
แน่ที่แน่ๆนะคะ
ก็คือว่าต้องประหยัดนั่นเองรัดเข็มขัดแล้วก็ไปทำงานหรือว่ามีอะไรรายได้เพิ่มขึ้นนะคะโอเคเดี๋ยวพักตรงนี้ก่อนคุณครูอีกท่านหนึ่งตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อยากจะให้เล่าเคสของตัวเองนิดนึงอะค่ะว่าเป็นหนี้อะไรยังไงเท่าไหร่แล้วก็เอาสั้นๆนะคะเชิญค่ะ
ค่ะกลุ่มนี้กลุ่มอบเนยค่ะกล้วยสีนวลนะคะ
ค่ะ กล้วยสีนวลค่ะ
มาจากสุโขทัยค่ะ ไก่อบโอ่งค่ะ ป้าทองใบ
อืม
ก็มีหนี้แบบว่าต้องไปกู้หมวกกันน็อกมาลงทุนซื้อโอ่งซื้อ เตา
ค่ะ
ซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างละค่ะ
อืม
ตอนแรกเอามา
ค่ะ
ค่ะ
20,000แต่นี้พอมาขายเขาก็มาเก็บทุกวัน เช้าคนมาป้าก็เอาเตาลงแล้วก็ก่อไฟ
หมวกกันน็อกก็มาปืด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 
ค่ะพอขายไก่เสร็จมันก็มาเก็บค่ะ
ค่ะ อืม
อืม
พอเก็บเราต้องเอาไว้ให้มันค่ะ
อืม
อืม
ถ้าไม่เอาถ้าไม่ให้ มันก็จะทุบโอ่ง
อืม
อืม
มา
ป้าทนไม่ไหว
ค่ะ
ป้าต้องหนีไปเชียงใหม่
ค่ะ
อืม
อืม
ไปอยู่เชียงใหม่6 เดือนป้าก็ป่วยล้มลงแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
มารักษาที่ศรีสัชนาลัย
อืม
แล้วกลับมารักษาที่บ้าน
อืม
พอมาอยู่ที่บ้านมันข่าวว่ามาบ้านแล้วมันก็ตามมาเก็บ
อืม
มาเคาะประตู พอมาเคาะประตูป้าก็บอกไม่ได้ขายไก่ยังไม่หาย
แก๊งหมวกกันน็อกเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ป้าขอเวลาอีกหน่อยนะมันไม่ยอมมันก็ทุบประตูมันก็จะทุบตู้ไก่อีกอะ
ด้วยเงิน 20,000 ที่เป็นหนี้เขาใช่ไหมคะทีนี้ป้าเริ่มต้นในการแก้ไขปัญหายังไงกลับมาอยู่ที่บ้านและรักษาตัวหายและเราเริ่มต้นใช้หนี้เขายังไงคะ
จ้ะมันมาเก็บทุกวัน ค่ะ ก็ไม่มีให้มัน
ค่ะ
อืม
ป้าก็พยายามยืมข้างบ้านมั่งยืมคนนู้นยืมคนนี้ให้มันเพราะกลัวมันเป็นผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
มันก็จะทุบเราเป็นผู้หญิงอะเนาะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ทีนี้อีกวันหนึ่งป้าทนไม่ไหวป้าหนีกลางคืน
อืม
หนีไปกรุงเทพ พอหนีไปกรุงเทพไปทำงานอยู่อีก5 เดือนเจ้านายก็โกงมันให้ไปขายธงฟ้า
อืม
ไปทุกคนทุกแห่งไปนอนป่าซ้าไปนอน ในวัดในวา
อืม
อันนี้ค่าแรงมันก็ไม่จ่าย อ้าวพอป้าหนีออกจากบ้าน ป้าก็ไปนั่งรอรถอยู่ที่ท่ารถไปเจอเพื่อนคนหนึ่งอยู่ที่โคราชป้าก็ไปอยู่โคราชอีก
อืม ค่ะ คือเรื่องของป้านี่ถือว่าเป็นหนี้
ค่ะ เป็นหนี้
หมวกกันน็อกคือหนี้นอกระบบนั่นเองนะคะแล้วก็
ค่ะหนีลูกเดียว
ต้องหนีหนี้คราวนี้นะคะ
ค่ะ
คือหลายๆคนป้าพูดไปก็น้ำตาไหลไปนะคะแต่ว่าเราเนี่ยเวลานี้เราเปลี่ยนหนี้ให้เป็นพลังเพราะว่ากลุ่มของกล้วยอบสีนวลนะคะกล้วยอบเนยเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายแล้วก็คือพยายามที่จะทุกคนเป็นหนี้หมดในชมรมนี้ใน
จ้ะ ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มของกล้วยเนี่ยนะคะแล้วก็นำผลิตภัณฑ์มาตรงนี้ด้วยแล้วก็ทำขายเพื่อที่จะปลดหนี้คุณผู้ชมเรามาคุยกันเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่จะมาดูว่าคนนั้นคนนี้เป็นหนี้ยังไงให้เห็นความทุกข์ของคนอื่นนะคะแต่ว่าเรามาดูแต่ละวิธีที่คนเขาหาทางนะคะ
ค่ะ
ที่จะหลุดแล้วก็พ้นหนี้ปลดหนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ค่ะให้คุณผู้ชมแล้วก็เว็บไซต์นะคะให้ติดต่อไปได้ที่ชมรมปฏิรูปสิทธิลูกหนี้แต่ว่าต้องขออนุญาตค่อยๆโทรศัพท์ไปเพราะว่าแต่ละวันแต่ละครั้งที่มาเนี่ยคนโทรศัพท์ไปเยอะกันมากเลยเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งคุณครูเวลานี้เนี่ยที่ลงมาแล้วนะคะแต่สิ่งที่ได้จากการที่เรามาคุยกับคนที่อยู่ในชมรมด้วยกันเนี่ยมันสอนอะไรเราบ้างมันทำให้เราได้อะไรในเรื่องของการเป็นหนี้บ้างอะค่ะ
ค่ะ
หนึ่งสภาพจิตดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
สองพลังคือว่า ต้องยืนสู้เคลียร์หนี้สินค่ะ
ต้องต่อสู้ต้องอดทนต้องแข็งแรงเข้มแข็งค่ะ
อืม อย่าหนีใช่ไหมคะค่ะ
อืม
คุณครูได้อะไรอีกคะ
ค่ะ
คุณครูอาจจะยังพูดไม่ได้ตอนนี้เราไปถามพระอาจารย์ก่อนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยภาครัฐก็มีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหามากมายกระทรวงการคลังก็มีหน่วยงานที่จะช่วยเหลือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีข้อเสนอแนะนะคะแล้วก็มีสำนักนายกรัฐมนตรีอีกอย่างนี้พระอาจารย์เห็นว่าจริงๆแล้วแนวทางในการช่วยเหลือผู้ที่เป็นหนี้ทั่วประเทศควรจะออกมาในรูปแบบไหนอะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คือถ้าระเบียบที่วางเอาไว้
ค่ะ
ทำเป็นรูปเป็นนามประธรรม ชัดเจนขึ้น แล้วรัฐเนี่ย เร่งแก้ปัญหาเรื่องนี้
ค่ะ
อืม
แล้วก็นำระเบียบขึ้นมา ทำให้เป็นเต็มที่
ค่ะ
อืม
ก็จะแก้ปัญหาได้เยอะ
ค่ะ
อืม
แต่ระเบียบที่ช่วยเหลือข้าราชการเนี่ยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ค่ะ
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 แต่เกษตรกรและประชาชนทั่วไป ก็มีอยู่
อืม ค่ะ
ซึ่งประชาชนทั่วไปนี่นอกระบบสามารถนำเข้าสู่ระบบด้วยระเบียบพรบกชก
ค่ะ
2547 เขาจะรับหนี้อยู่ที่
อืม
2,500,000 ต่อบุคคล
อืม
แล้วก็ระเบียบกชกนี้จะต้องเป็นระเบียบที่ธนาคารไม่อนุมัติด้วย แต่พอไประเบียบที่ธนาคารไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ของธนาคารด้วย
อืม ค่ะ
ตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
พระอาจารย์คะแต่ว่าเมื่อสักครู่พระอาจารย์พูดแต่ต้นรายการเนี่ยค้างไว้ว่าอยากจะให้มีการ เหมือนกับเป็นการสอนประชาชนนะคะให้มีความรู้เรื่องของการใช้เงินเรื่องของการอดออมเรื่องของการบริหารจัดการเงินเนี่ยตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ขยายความสักนิดนึงค่ะ
ตอนนี้เรื่องการบริหารและอดออมไม่พระอาจารย์เห็นว่าไม่เท่าไหร่เพราะว่าเราก็รู้ๆกันอยู่
อืม ค่ะ
แต่ปัญหาใหญ่ตรงนี้ก็คือ ไปเซ็นหนี้ได้เงินจริง
อืม
200,000
ค่ะ
ค่ะ
แต่ยอดหนี้มันอยู่ที่ 600,000แล้วเวลาไปเซ็นไม่ค่อยได้อ่าน
อืม ค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
อื
ค่ะ
ตอนนี้เป็นเรื่องสำคัญแม้แต่ข้าราชการครูก็ยังโดน
มค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นรีบใช่ไหมคะบางทีอยากจะได้สตางค์แล้วก็มันไม่มีทางที่จะรอดใช่ไหมพอเรารีบร้อนเราก็เลยไม่ได้ดูสัญญาไม่รู้ว่าให้เขาเขียนว่าอะไร
รีบ
ค่ะ
แล้วพอไปไปมาอ้าวมาดูอีกทีนึงมารู้อีกทีนึงหมวกกันน็อกมาแล้วเคาะประตูบ้านจะทุบโอ่งจะทุบไหจะทุบช่องทางทำกินซึ่งมันไม่ได้อ่ะคราวนี้ มีใครตรงที่มาเป็นในกลุ่มไหมคะว่าอยากจะคุยเพิ่มเติมถึงเรื่องของการที่เราจะมีความเข้มแข็งอะค่ะหรือว่ามีความรอบคอบก่อนที่จะไปกู้มีสติอะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ตวงพรคลังเพชรจาก สุโขทัยนะคะกลุ่มกล้วยอบเนยอะค่ะ
ค่ะ
พี่ได้ดูรายการชั่วโมงทำกิน
อืม
ก็ได้ติดต่อมาที่ชมรมได้เข้าร่วมกับสมาชิกก็ว่าการที่เรารวมกลุ่มเป็นพลังนะคะ
ค่ะ
คือเราจะทำอะไรเนี่ยมันต้องสร้างจิตใจให้เข้มแข็งก่อนนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะปัญหามันเกิดขึ้นทุกคนค่ะแต่แนวทางการแก้ปัญหามันก็ต้องเฉพาะบุคคลไปด้วยเพราะว่า แต่ละเคส จะปัญหาจะต่างกันบ้างนะคะค่ะ
ค่ะเอาอีกท่านหนึ่งค่ะเชิญค่ะไม่เป็นไรค่ะเชิญเลยค่ะ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะนาง
ค่ะเชิญค่ะติดค่ะ
สวัสดีค่ะ นางทิติมาทองจันทร์ค่ะ มาจากมุกดาหารค่ะ
อืม
ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ทุกท่านนะคะ ทุกรูปค่ะ แล้วก็ท่านประธานชมรมปฏิรูปสิทธิลูกหนี้ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ไทย TPS นะคะ
ค่ะ
คือดิฉันเดินทางมาก็เพื่อจะมาพูดเรื่องปัญหาแก้ไขหนี้นะคะ ของจังหวัดมุกดาหาร
อืม ค่ะ
มันจะมีปัญหาเยอะแยะเลยค่ะ คือ เวลาเราเอาเอกสารไปยื่นให้ องค์หน่วยงานต่างๆหรือ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเขาจะบอกว่าเอ๊ะงบประมาณไม่มีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบไม่เข้าใจในด้านเอกสารของพวกเรานะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
มันก็จะมีปัญหาในเรื่องนี้มากมายค่ะก็คือ
ค่ะ
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
อืม
มาช่วยเหลือในตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะคืออยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเวลาเราไปยื่นเอกสารต่างๆท่านแต่ละรัฐบาลอาจจะบอกเราว่าเออช่วยนั่นได้ช่วยนี่ได้แต่พอไปยื่นจริงๆมันไม่ได้นะคะตรงนี้เราอยากจะให้มันมีความ
คือตัวดิฉันเอง
smooth ขึ้นหรืออยากจะให้มีความราบเรียบนะคะเกิดขึ้นอยากจะเรียนถามตรงนี้นะคะทั้งสองท่านนะคะทั้งพระอาจารย์แล้วก็ คุณครูนะคะว่าสุดท้ายสั้นๆจะฝากอะไรไว้แล้วก็อยากจะได้อะไรจริงๆเลยค่ะจากคราวนี้ค่ะ
อยากจะให้ รัฐบาลช่วยดูแลครูที่เป็นหนี้สินทั่วประเทศแล้วก็
อืม
ทั้งหนี้นอกระบบทั้งหนี้ในระบบนะคะให้ครูทั่วประเทศจะได้มีสติ ในการสอนนักเรียนแล้วก็ไม่ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินไม่ใช่ว่าจะ
อืม ค่ะ
วันพรุ่งนี้จะหมุนยังไงวันเมื่อลืนจะหมุนยังไงเรื่องเงินมันซีเรียสอยู่ตรงนี้คือเหมือน แต่ละคนนั้นมันเป็นหนี้ไม่เท่ากันนะคะ
อืม
อย่างดิฉันนี่เป็นหนี้ ทั้งรายวันทั้งนอกระบบมันดอกร้อยละ 5ร้อยละ 10เยอะมากนะคะ
อืม
แต่พยายามทำตั้งใจแล้วก็ตั้งสติให้มีสมาธิ ว่าตอนที่เขาโทรมานี่พยายาม หาทางออกว่าติดธุระอยู่หรือคือสอนเด็กอยู่อย่างนี้นะคะ
อืมค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าจะโทรกลับไปก็พยายามทำสติให้ตั้งใจสอนนักเรียนแต่หน้าที่คือทำหน้าที่สอนนักเรียนอยู่แล้วนะคะ
อืม อืมค่ะเอาละค่ะพระอาจารย์ค่ะ
สำหรับพระอาจารย์ก็คือ อยาก สื่อไปทางระเบียบ
อืม
คือรัฐเป็นคนรับผิดชอบในระเบียบซึ่งรัฐออกมาเอง แล้วถ้ารัฐพยายามเผยแผ่ข่าวสารพวกนี้และประชาสัมพันธ์ให้มาก
อืม
แล้วก็มีการสัมมนาร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ส่วนภาครัฐที่ยังไม่เข้าใจอยู่หรือไม่เอาจริงเอาจังกับระเบียบ
ค่ะ
ถ้าทำอย่างนี้ได้จะช่วยเหลือประชาชนได้ถึง 80% ที่มีอยู่
อืม
เพราะว่าอาจารย์ไปคราวเมื่อปีที่แล้วรู้สึกว่าจะไปที่รัฐสภา
ค่ะ อืม
ไปพูดเรื่องนี้ปรากฏว่าได้โครงการตัวหนึ่งขึ้นมา
ค่ะ
ปรับโครงสร้างหนี้เกษตรกรรายย่อย
อืม
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ย ตัวที่หนึ่งก็คือ หนี้ทั่วประเทศไทยเนี่ยที่300,000 ล้านบาทตอนนั้น ท่านสสฉลาดคำพ่วงคณะ
ค่ะ
ประธานกรรมการแก้ปัญหาหนี้สินแห่งชาติเนี่ย
ค่ะ
ท่านอนุมัติมาเพื่อลดอัตราดอกเบี้ย
อืม
3% ทั่วประเทศแต่ประชาชนไม่รู้เรื่องเวลาไปติดต่อธนาคารเนี่ย ธนาคารบอกว่าไม่รู้เรื่อง
อืม
ไม่มีโครงการนี้มันจบตั้งนานแล้วอย่างนี้พระอาจารย์ก็เลยทำหนังสือไปที่กระทรวงการคลังอีกที่หนึ่งว่าหนังสือที่ท่านสั่งการลงมาทำไมไม่มีผลบังคับใช้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้พระอาจารย์ก็เลยสื่อไปทางผู้รับผิดชอบว่าจะทำยังไงดีแล้วก็ระเบียบอจก.ยิ่งระเบียบอจก.เนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นระเบียบการแก้ปัญหาหนี้ด้วย
ค่ะ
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 แล้วก็ถ้าทำจริงๆได้ช่วยแก้ได้มากด้วยแต่ไม่ปรากฏว่า
อืม
มีใครเอาใจจริงบ้าง
โอเค ก็คือว่าอยากจะให้ทางฝ่ายที่ออกกฎระเบียบมาเนี่ยทำให้จริงแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบกันนะคะ นอกจากสิ่งต่างๆที่รัฐบาลจะช่วยได้คือเวลานี้ทุกคนเนี่ยที่มาที่นี่ก็ไม่ได้อยู่งอมืองอเท้าทุกคนทำมาหากินกันอย่างแข็งขัน ทุกอย่างที่นำมาในรายการนี่เราไม่ได้ประชาสัมพันธ์แต่อย่างใดนะคุณผู้ชม คือช่วยกันนะคะ คือมันเป็นเหมือนกับสะท้อนกระจกอะค่ะเวลานี้คุณสิริมาว่า
ค่ะ
คนเป็นหนี้กันมากเหลือเกิน คนทุกข์กันมากเหลือเกิน ต้องออกมาต่อสู้ดิ้นรนกัน อยากจะให้มีการช่วยเหลือให้ถูกช่องทางนะคะ ในเวลานี้เราก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่มาจากไม่ว่าจะเป็นมุกดาหารสุโขทัยหรือว่าจังหวัดไหนที่มาที่ห้องส่งของไทย PBS เพื่อที่จะบอกคุณผู้ชมทางบ้านทั่วประเทศนะคะ ว่าการปลดหนี้นั้นทำได้ แต่ว่าท่านต้องทำแล้วก็ท่านต้องมีสติค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่าไปกลัวนะคะใครที่เป็นหนี้อยู่ตอนนี้ก็สามารถที่จะปรึกษากับชมรมแก้หนี้ได้นะคะแต่ว่าต้องค่อยๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
โทรไปเพราะว่าแต่ละคนแต่ละเคสก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเอาละค่ะวันนี้รายการต้องขอขอบพระคุณนะคะทางด้านของพระอาจารย์หลวงพ่อคำนวน
ค่ะ ค่ะ
ฐิตญาโณค่ะแล้วก็คุณอนงสมรคำดีข้าราชการครูจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ทุกท่านที่อยู่ในรายการนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวอื่นๆด้วยค่ะ ติดตามได้ในเศรษฐกิจรอบวันค่ะ